สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับสบายดีพี่น้องทั้งฝั่งสปป.ลาวนะครับและก็ทั้งฝั่งไทยนำ มื้อนี้นะครับก็อยู่ในช่วงตามฮอยอีสานครับมื้อนี้เฮาสิมาตามฮอยอาจารย์รุ่งโรจน์เพชรธงชัยนะครับตามคำแนะนำของคุณสิงโตนะครับเพิ่นแนะนำไว้นะครับแต่ว่าคิวต่อไปนะครับของอาจารย์ทองไม้มาลีตถาแป๊บนึงครับผมหาข้อมูลอยู่นะครับเนาะ เรื่องราวสิเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับไป ครับอาจารย์รุ่งโรจน์เพชรธงชัยชื่อจริงนะครับก็คือนายไพโรจน์อุทธานะครับชื่อเล่นชื่อว่าปอกเกิดอยู่ที่บ้านหัวคูตำบลเมืองไผ่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับจบการศึกษากะตามมาตรฐานนะครับของอีสานเข้าสมัยก่อนนะครับก็คือชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับจบอยู่ที่บ้านหัวคูนะครับก็คือบ้านเกิดเมืองนอนนั่นแหละครับอาจารย์เล่าให้ฟังว่าเพิ่นหัดเรียนรำตั้งแต่จบป สี่มานะครับเนาะเพราะว่าพอเพิ่นเป็นหมอลำนะครับเป็นหมอลำมูอยู่ที่บ้านนั่นแหละครับ ตำแหน่งที่เพิ่นได้เล่นนะครับพอเพิ่นเริ่มหัดลำหัดหยังเป็นแด้นะครับเพิ่นก็ได้เล่นเป็นตัวตลกนะครับ สื่อในตำแหน่งตัวตลกก็คือออดกระโดนชัดชาว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ คณะพ่อเพิ่นเล่นอยู่นะครับคณะอยู่บ้านก็คือคณะบอยบุญศิลป์เสน่ห์ลุงลำเพลินนะครับต้นแบบการร้องการลำของเพิ่นนะครับถ้าเป็นสมัยนี้ก็เอิ้นว่าไอดอลก็คืออาจารย์ทองมีมาลัยนะครับเพิ่นก็หัดลำตามสไตล์ลำเพลินนะครับของอาจารย์ทองมีมาลัยอาจารย์ที่สอนร้องให้เพิ่นอีหลีนะครับก็คืออาจารย์บุญศิลป์ปากไฟครับอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับช่วงนั้นเพิ่นก็หัดร้องหัดลำนำพ่อเพิ่นนะครับแล้วก็ออกไปนำวงหมอลำได้สักระยะหนึ่งนะครับก็พอดีว่าดีเจที่เมืองอุบลนี่เพิ่นได้ประกาศนะครับออกทางคลื่นวิทยุว่า แม่นไผที่ว่าเสียงดีนะครับก็ให้มาส่งเทปคาสเซ็ตนะครับมาให้ฟังแน่นะครับอาจารย์เพิ่นก็ได้ส่งเสียงไปนะครับเนาะส่งเป็นเทปคาสเซ็ตที่เพิ่นอัดเสียงสดๆไปหั่นพอดีอาจารย์ที่เพิ่นชื่อลุงสางเพชรเมืองเสนี่ได้ยินว่าต่อไปเอาไปนำเสนอให้อาจารย์นครแดนสารคามกับอาจารย์ลาดเมืองอุบลนะครับ ก็พอดีว่าเพิ่นอยากเห็นนะครับก็เลยได้นำมาเอาอยู่บ้านนะครับสมัยก่อนนะครับเพิ่นกะสิมีการอัดเพลงกันจังซี่นี่ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายคือต้องเดินทางไปเองนะครับเนาะค่าอัดแผ่นเสียงอัดหยังนี่ทางนายห้างเพิ่นก็สิหาให้นะครับเนาะเพิ่นก็สิหาให้พอลุงสางเพชรเมืองเสนี่มาเห็นก็มักเลยว่าต่อไปว่าหล่อหน้าตาดีนะครับสามารถอัดแผ่นเสียงได้เลยนะครับแต่ก็ต้องกลับมาบ้านนะครับเพราะว่าบ่มีเงินค่ารถบ่มีเงินในการเดินทางใช้จ่ายค่าอัดแผ่นเสียงว่าซั่น อาจารย์รุ่งโรจน์เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะครับเนาะก็เลยกลับมาบ้านมาปลูกแตงกับแม่นะครับปลูกแตงนี่จนได้รถถีบคันนึงนะครับเนาะกับปืนแก๊ปกระบอกนึงนะครับนี่แหละเขาเอิ้นบังจำปืนแท้ๆนะครับก็เลยได้เอาจักรยานนี่รถถีบนี่ไปขายนะครับเนาะกับปืนนี่ก็ไปขายรถถีบขายได้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับปืนก็ขายได้เจ็ดร้อยทางพ่อเพิ่นก็ได้ไปยืมเงินจากกันท่านพระครูมาอีกนะครับรวมๆแล้วก็เป็นเงิน สองพันห้าร้อย นะครับสมัยก่อนนี่ สองพันห้าร้อย ว่ามันหน่อยๆนะครับถือว่า หลายหลายเติบนะครับถ้าเป็นเทียบกับซุมื้อนี้ก็ห้วยเกือบเกือบแสนพุ่นละไปนะครับเนาะก็สุดท้ายก็ได้เดินทางไปอัดแผ่นเสียงนะครับ ไปอัดที่ห้างไพบูลย์นะครับชุดแรกนะครับที่ได้อัดนะครับก็คือชุดห้องไห้ไส้เดือนนะครับแข่งเรือเสียหลักนะครับคิดฮอดจันเพ็ญนะครับกะโด่งดังนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดช่วงนี้นะครับ ไปอัดแล้วๆนะครับหลังจากที่อัดก็กลับมาอยู่บ้านนะครับก็มาตั้งวงน้อยๆนะครับเพื่อที่ว่า สิไว้รองรับปัญหาเจ้าของเกิดดังขึ้นมาสิได้รับการรับงานว่าต่อไปเพิ่นก็มั่นใจว่าจังใดก็ต้องดังละด้วยผลที่ความตั้งใจของเพิ่นนะครับเนาะมื้อนึงก็มีคนเอื้อนให้ฟังเอื้อนมาใส่อยู่ที่บ้านนะครับเนาะว่าป๊อกป๊อกเพลงกันเจ้าเปิดมาแต่ทางกรุงเทพแล้วเด้อห้วยเริ่มดังแล้วเด้อว่าซั่นทางพี่น้องอัน บ้านไกลเรือนเคียงเพิ่นเอื้อนมาใส่นะเพิ่นมีวิทยุฟังนะครับเนาะ วันนี้ก็เลยเริ่มดังมาตั้งแต่พุ่นละครับชุดที่เพิ่นอัดนี่นะครับหลังจากนั้นมานะครับเพิ่นก็มาอยู่กับที่อัดแผ่นเสียงนี่ก็อยู่มาหลายค่ายคือกันนะครับบ่ว่าสิเป็นออนป้ากรุงไทย พี จี เอ็ม นะครับท็อปไลน์นะครับ หลายๆบริษัทร่วมกันนะครับ อาจารย์รุ่งโรจน์ เพชรธงชัยนี่ ทั้งเบิดนะครับเพลงของเพิ่นทั้งเบิดมีสองร้อยชุด นะครับสิหลายขนาดใดเอาชุดหนึ่งนี่ สมัยก่อนก็สิมีสิบสองเพลงสิบสี่เพลงนะครับเนาะ สองเอาสองร้อยคูณเข้าไปนะครับว่าสิหลายขนาดใดนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับเพิ่นฉายาเดิมเพิ่นนะครับตั้งแต่สมัยเพิ่นไปกับอาจารย์ลุงสางนะครับเนาะเพิ่นก็ชื่อว่า ไพโรจน์เพชรเมืองเสนะครับเนาะฉายาเดี๋ยวก้าวย้อนไปอีกหน่อยนึงนะครับช่วงที่เพิ่นมาเฮ็ดวงน้อยๆอยู่บ้านนะครับถ้าเจ้าของดังเนาะที่ผมเคยเว้าให้ฟังนี่พอเพิ่นเริ่มมีชื่อเสียงนะครับเนาะเริ่มเดินสายเดินหยังสิเพิ่นก็ไปร่วมวงนะครับไปร่วมวงกับทอธงชัยบันเทิงศิลป์นะครับ กะช่วงนั้นแหละครับที่เพิ่นได้เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็น รุ่งโรจน์ เพชรธงชัยนี่น้ำเพิ่นนะครับ พอมาอยู่วงนี้ก็เฮ็ดได้สิบปีนะครับได้เฮ็ดวงมาสิบปีบัดที่นี่ก็ตั้งแต่นั้นมาเพิ่นก็อยู่มาในวงการนี้ตลอดนะครับซุมื้อนี้เพิ่นก็ บ่ได้เฮ็ดหมอลำแล้วนะครับบ่ได้เฮ็ดวงแล้วก็มีแต่รับเชิญนะครับพี่น้องท่านใดนะครับสนใจอยากได้เพิ่นไปลองไปลำนะครับก็ลองติดตามติดต่อเพิ่นเบิ่งนะครับในช่อง YouTube เพิ่นก็เฮ็ดไว้นะครับมีช่อง YouTube เป็นของเพิ่นเองนะครับกะเรื่องเล่าวของเพิ่นนะครับเก่าเท่าที่หาได้ก็มีซ้ำนี้นะครับเนาะ ครับผิดตกขออภัยนะครับเด้อ ผู้ใดนะครับมีข้อมูลเอ่อพศเกิดของอาจารย์รุ่งโรจน์นะครับเดี๋ยวคอมเมนต์บอกได้เด้อครับผมหาหาอีหลีครับหามา สองสาม มือผมหาจะได้ก็หาบ่พอนะครับเนาะผู้ใดมีข้อมูลหม่องนี้นะครับแต่ก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องผมหาบ่ได้อีหลีนะครับเนาะผู้ใดมีนะครับหรือว่าความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเนาะ ประวัติเพิ่นมีซ้ำนี้นะครับเนาะผมก็หาเท่าที่หาได้ผมเบิ่งทุกคลิปทุก ที่แล้วล่ะนะครับก็ได้ซ้ำนี้ก็ต้องขอ ประทานอภัยมาณโอกาสนี้นำนะครับเนาะ พี่น้องท่านใดนะครับที่ว่ายังบ่ทันได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่องนะครับน้อยๆช่องนี้นะครับเนาะเว้านัวหัวม่วนกันเว้าภาษาอีสานครับเว้าง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับเนาะสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องอำลาพาจากกันไปแล้วนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับช่วยดลบันดาลให้พี่ให้น้องนะครับเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเนาะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับสิเป็นจังใดนะครับ กะคอยติดตามกันต่อไปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ